ฟ้าทลายโจร หลังจากตากมาสามวันเริ่มแห้งแล้วครับ จะเก็บไว้รอปั่นอัดแคปซูลครับ วันนี้แห้งแล้ว เดี๋ยวช่วงที่รอ เรามาต้มน้ำสมุนไพรดื่มกันครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ นี่ กินไว้ดีกว่าแกครับ ไม่ต้องรอให้มันเป็นครับ มันก็มีเอ่อ ฟ้าทลายโจร มีข่าหั่น มีตะไคร้ครับ มีหอมแดง มีกระเทียม มีใบเตยครับ นี่ครับ ต้มกินเล่นๆครับ ไม่ต้องรอให้มันเป็นแล้วค่อยกินครับ กินสร้างภูมิต้านทานนะครับ ร่างกายเรา จิบวันละนิดครับ ดีกว่าไม่มีอะไรเข้าไปในร่างกายครับ นี่ฟ้าทลายโจร ข่าหั่น ตะไคร้ ขาดขิงครับ แค่นี้ก็สมุนไพรแล้วครับ โอเคครับ นี่ครับ ต้มน้ำไว้ ไม่ต้องเร่งไฟครับ เรื่อยๆ ใส่ลงไปครับ ใบเตย ใบมะกรูดครับ นี่ มีทั้งใบมะกรูด ใบมะกรูดข่าตะไคร้อยู่ในนี้แหละครับ นี่ ฟ้าทลายโจร นี่สมุนไพรล้วนๆครับ ใส่ลงไป นี่ ทำกินเล่นๆครับ เพื่อสุขภาพครับ แต่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าดูถูกนะครับ นี่ มืดหน่อยครับ ครัวตอนนี้ บรรยากาศฟ้าครึ้มๆครับ โอเค ไฟเบาๆไว้ครับ นี่ พอไอขึ้นก็โดนมาสูดเอาไอมันก็ได้ครับ ได้อีกหนทางนึง พอสุกน้ำเคี่ยวได้ที่แล้วเราก็ไปกรองครับ กรองใส่น้ำผึ้งน้ำมะนาวแช่ตู้ไว้ดื่ม จบ ครับ ลองดูครับ รอให้เดือด อ่าครับ มาดูกันครับ อือหือครับ กำลังเดือดเลยครับ เอาไก่มาลงได้เลยครับ หอม อ่า สูตรเอาครับ สูตรเอาฟันมัน นี่ครับ สมุนไพรไทยแท้ เคี่ยวไว้พักหนึ่งครับ หลีไฟลงหน่อย โอเค อันนี้ครับ หลังจากต้มเสร็จพักไว้ให้เย็นนะครับ แล้วเราก็จะกรองครับ กรองแล้วก็ใส่ขวดครับ มากรองกันเลยครับ อ่ะ นี่ครับ หลังจาก กรองเสร็จแล้ว ได้ประมาณห้าขวด ขวดละลิตรเล็กครับ นี่กรองเสร็จ ต่อไปเราจะผสมน้ำผึ้งลงไปเพื่อความ จะได้กินง่ายครับ เราจะใส่ไปเป๊กหนึ่งเลย เป๊กหนึ่งต่อขวดครับ เนี่ย น้ำผึ้งแท้ครับ กินง่าย รับประทานง่ายครับ นี่ เติมน้ำผึ้งเลยครับ อีกหนึ่งต่อขวดครับ กินง่ายแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวขมครับ ไม่ใช่น้ำตาลครับน้ำผึ้ง สูตรนี้แน่นอนครับ ไม่เป็นอันตรายครับ น้ำผึ้งไม่มีอันตรายครับ เรียบร้อยครับ สูตรหนึ่งเป๊กต่อหนึ่งขวดครับ ปิดฝาเก็บแช่ตู้ครับ ไม่ต้องรอวัคซีนครับ จองไปก็ยังไม่ได้ฉีดครับ จองไว้ก็ ไม่พอครับ เลื่อนอยู่เรื่อยครับ รอไปก่อนครับ รอให้มันล้นประเทศแล้วก็ฉีดก็ได้ครับ แต่ช่วงที่เราต้องป้องกันตัวด้วยวิธีนี้ครับ ปิดเสร็จแล้วก็นำไปแช่ ก็ยาวหน่อย ได้ละสมุนไพรหนึ่งขวด เนี่ย ก็ยาว ไม่ต้องกลัวครับวัคซีนนะเจอเมื่อไหร่ฉีดเมื่อนั้น ไม่ชอบแย่งครับ ประเภทไปลงทะเบียนแล้วแย่งกันฉีดเนี่ยไม่เอาครับ โอเคครับ ป้องกันไว้ก่อน อย่ารอหมออย่ารอแต่วัคซีนช่วยตัวเองไปก่อนครับ วัคซีนเยอะเมื่อไหร่ก็ค่อยฉีดครับโอเครู้เรื่อง เอามาแช่ตู้ครับ นี่ครับ แช่ตู้ไว้ ของแท้ครับ